ต่ายอรทัยเลิกแฟนนอกวงการ ยอมรับเลิกแฟนได้ 10 วัน วันที่ 13 มกราคม 2564 ต่ายอรทัย นักร้องชื่อดัง ให้สัมภาษณ์เปิดใจเป็นครั้งแรก หลังมาร่วมถ่ายทำมิวสิกเพลง เข้าใจไม่ตรงกัน กับนักร้องหนุ่มบี้สุกฤษฎิ์ที่ชมเชย สตูดิโอ ถึงเรื่องที่โพสต์เศร้าใน IG กับความรักที่จบลงกับแฟนหนุ่มนอกวงการที่คบหาดูใจกันมาร่วม 2 ปี ถามถึงเรื่องที่โพสต์เศร้าเกิดอะไรขึ้น ก็ตามที่โพสต์ละค่ะ ไม่รู้จะพูดยังไง เพราะว่าเป็นการสร้างลายให้กับตัวเองว่าเราจะอ่อนแอเป็นวันสุดท้าย แล้วเราจะลุยต่อแค่นั้นเองอ่อนแอจากเรื่องอะไร ความรัก มันก็เป็นเรื่องที่ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเจอได้ มันเป็นธรรมดา เราก็เป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่มีเรื่องของความรัก ปกติจะไม่เห็นต่ายโพสต์ในมุมนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่โพสต์ในโซเชียล เมื่อก่อนก็มี แต่ว่ามันไม่มีโซเชียลเฉยๆ ครั้งนี้มันถึงที่สุดเลย ถึงได้โพสต์ไปแบบนั้น ก็ถึงที่สุดแล้วค่ะ ถึงที่สุดที่วันหนึ่งเราตัดสินใจจะ move on ใช่ค่ะ ปัญหาเกิดจากอะไรพูดได้ไหมแต่ก็ไม่อยากลงรายละเอียดอะไรลึก เพราะว่าเราคุยกันแล้ว จริง ๆ เรื่องมันก็จบไม่ดี แต่เราก็อยากจบกันด้วยดี ก็มีการพูดคุยปกติ เพราะด้วยความที่เข้ามา มันเริ่มจากความเป็นเพื่อน แล้วค่อยๆ ขยับสถานะมาเป็นแฟน มันก็มีแต่เรื่องดีๆมาตลอด แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ อย่างที่หลายๆ คนมีสิทธิ์เจอ เราก็คิดว่าเราควบคุมไม่ได้ แต่เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกเดินต่อไปได้ ความสัมพันธ์ยาวนานแค่ไหน เพราะหลายคนไม่รู้ว่าต่ายมีความรัก ไม่ค่อยได้เห็นมุมนี้ของเรา จริง ๆ ก็ไม่ได้อยากเปิดมาก แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขนาดปิดซะทีเดียว หลายคนถามเราก็เคยคบนะคนในวงการ มันก็ระยะเวลาสั้นๆ แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่อยากเรียนรู้ ครั้งนี้ก็เหมือนกัน มันหลายอย่างด้วยค่ะ คุณแม่ก็อยากให้มีครอบครัว ก็ขนาดนี้แล้วเนาะ มันคุยกันไม่ใช่หนุ่มสาวคุยกัน ก็โตๆกันแล้ว คนล่าสุดคือคนนอกวงการ ใช่ค่ะ นอกวงการ เราก็ตั้งใจว่าอยากจะไปถึงฝั่งฝันแต่งงาน ก็คิดค่ะ ก็อยากไปให้ไกลแหละ แต่มันไม่ได้ เราก็ต้องยอมรับความจริง แล้วเดินต่อ อย่างไรก็ตาม เป็นกำลังใจให้คุณต่ายนะคะ